สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ คลิปนี้ทีมกา จะได้มาทักทายคุณผู้ชม ทักทายเพื่อนๆนะคะอ่าเพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะคะ อ่ามื้อนี้ก็รู้สึกว่า อ่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่พรีมจะได้มา อ่าคุย นะคะ คุยกับ อ่าแฟนๆนะคะ คุยกับคุณผู้ชม อ่าแฟนคลับทุกท่านนะคะ อ่าช่วงนี้ก็ห่างหายค่ะ ห่างหายจากช่องไปดูนะคะ ต้องกราบขออภัยนะคะ กราบขออภัยมาในณที่นี้นะคะ เนื่องด้วยภารกิจ อ่าทางครอบครัวนะคะ ดูแล อ่าพ่อแม่นะคะ แม่พรีมกะบ่สบายค่ะ เที่ยวเข้าเที่ยวออกอ่าโรงพยาบาลนะคะอ่ากะมาเจอมรสุมชีวิตอีกนะคะ อ่า สามีค่ะ สามีก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ ประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์อ่า อุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์นะคะ มอเตอร์ไซค์เพิ่นขับไปทำงานเนาะค่ะ ขับไปทำงานมื้อนั้นก็รู้สึกว่าอากาศ ร้อนนะคะ อากาศร้อนแห้งมื้อนั้นสี่สิบสององศาได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่าสามีพิมพ์ก็ไปทำงานช่วงกลับมา อืม เข้าบ้าน ประมาณสองทุ่มค่ะ คุณผู้ชม วูบค่ะ เพิ่นวูบ วูบหมดสติอยู่เทิงรถมอไซค์ก็คือ ตกทางเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อ่าเวลากะสองทุ่มเศษๆนะคะ กะไอพิมพ์กะ เลยห่างหายจากการทำงานลงช่องนะคะ คุณผู้ชมต้อง กราบขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้นะคะ อ่ากะค่าดูแลเนาะค่ะ ดูแลสามี ดูแลแม่ มีแต่คนป่วยค่ะ <laughs> มีแต่คนป่วยรอบข้างเนาะค่ะเนาะไอพิมพ์ก็เลยชะงักในการงานที่ ที่ต้องทำลงช่องนะคะ คุณผู้ชมค่ะอ่าต่อไปนี้ก็ได้จะจะได้ต่อไปนี้จะได้ตั้งหน้าตั้งตา ทำงานล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะแล้ว ก็ อ่าในความ โชคร้ายนะคะ ในความโชคร้าย อ่าก็สิมีความโชคดีมาภายหลังเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเอิ้นว่าทุกขลาภ เพิ่นเอิ้นทุกขลาภนะคะ ไอ้พิมพ์โชคดี อ่า นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ โชคดีค่ะ เป็นความภูมิใจนะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่า ไอพิมพ์เป็น ไอพิมพ์เปิดกล้องหน้าเนาะค่ะก็สิเป็นตัวหนังสือกสิกลับ อ่า ตัวหนังสือกสิกลับเนาะค่ะ Google Google AdSense ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชม ในความโชคร้ายก็สิมีความโชคดีนะคะ อ่า ไอพิมพ์เฮ็ด YouTube มาใช้เวลายาวนานค่ะใช้เวลายาวนาน เข้าปีที่สามอ่าสามปีเต็มเต็มนะคะสามปีเต็มเต็มอ่า จะว่าเต็ม <laughs> สามปีเศษ <laughs> บ่แม่นเต็มค่ะ อ่าปลายมาอยู่ค่ะสามปีปลายมาอยู่สามปีเศษๆเนาะค่ะเนาะ อ่าเฮ็ด ขอพินกะผ่านอุปสรรคมาต่างๆนานาเนาะค่ะ ผ่านอุปสรรคในการ สร้างผลงานลงช่องเนาะค่ะเฮ็ดงาน อ่าช่องไอพริมก็จะเป็นช่อง อ่าฟรีสไตล์เนาะค่ะ อืมฟรีสไตล์เฮ็ดหลากหลายเนาะค่ะเฮ็ดคลิปหลากหลาย อ่าแต่ว่าก็สิเน้นส่วนหลายก็สิเน้นไปทางการเกษตรเนาะค่ะแต่มื้อนี้พิมพ์ขออนุญาต <laughs> ทักทายคุณผู้ชมก่อนเนาะค่ะเอา ได้ Google AdSense มาค่ะ ก็สิ เอามา อ่าโชว์เนาะค่ะโชว์ อ่าโชว์เพื่อนๆเนาะค่ะอยากให้ เป็นกำลังจิตกำลังใจสำหรับเพื่อนๆอ่ารุ่นน้องเนาะค่ะ รุ่นน้องอ่าหรือว่ารุ่นพี่ที่เพิ่นเฮ็ดมาภายหลังไหมคะอยากให้เพิ่นมีกำลังใจว่าคือเฮาเฮ็ดผลงานลงช่องนี้ อ่านี่ก็คือ เป้าหมายเนาะค่ะเป้าหมายของเฮาคือความภูมิใจค่ะ คุณผู้ชมค่ะอันเรื่องเงิน เรื่องเงินนั่น อันก็สิว่าจั่งใด ถ้าได้พินแล้วเงินก็สิมา เงินก็สิตามมาเด้ค่ะ เงินสิตามมา ค่ะ คุณผู้ชม ไอ้พิมพ์อ่าเดิน ขอพินอยู่สองรอบเนาะค่ะ รอบที่แรก พอแต่เฮาอ่าส่ง ส่งปุ๊บเนาะส่งเอกสารเนาะค่ะส่งส่งเอกสารปุ๊บ เพิ่นก็ว่า ส่งมาแล้ว อ่าต้นทางก็บอกว่าส่งมาแล้วให้รอ สองอาทิตย์ อ่าสามถึง สามถึงสี่อาทิตย์เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ ไอ้พิมพ์รอสี่อาทิตย์บ่ได้ ก็เลยตัดสินใจเข้าไปค้นหาเนาะค่ะ ค้นหาอ่าช่องที่โค้ชเพิ่นอ่าสอน YouTube นะคะสอนเกี่ยวกับเรื่อง อ่าขอพินเนาะค่ะไอ้พิมพ์ก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นช่องหนึ่ง เพิ่นบอกว่าให้เปลี่ยน อ่าให้เปลี่ยนให้ให้เปลี่ยนที่เฮาอ่าลงข้อมูลไปเป็น อ่าชื่อที่อยู่อ่าในอ่า Google AdSense นะคะ อ่าเป็นภาษาอังกฤษ ลองให้เป็นภาษาไทยเบิ่งว่าซั่นเนาะค่ะเนาะไอ้พิมพ์ก็เลยลองไปเปลี่ยนได้บัดนี้ค่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาอ่าจากภาษาอังกฤษเนาะไอ้พิมพ์เฮ็ดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยอ่า ไปเปลี่ยนเป็นภาษาอ่าไทย พอ เปลี่ยนมาอ่าทุก อ่า อ่าตำบลอ่าชื่อที่อยู่เปลี่ยนได้เบิดแต่แต่ตรงที่สิเปลี่ยนเป็นภาษาไทยบ่ได้คือ ชื่อค่ะ ตรงชื่อของไอ้พิมพ์ไอ้พิมพ์ไปกด แก้ไขเนาะค่ะ กดแก้ไขชื่อเพิ่นเลยว่าให้แนบ แนบเอกสารมา เอกสารหย่า เอกสารหย่าแล้วอีกเอกสารตัวหนึ่ง เอ๊ะไอ้พิมพ์จำบ่บ่มั่นใจเนาะค่ะว่าอีกตัวหนึ่งเพิ่นเอิ้นเอาอันใด แต่ว่าไอ้พิมพ์บ่มีที่นี่ ไอ้พิมพ์บ่มีเอกสารที่ ที่เพิ่นกล่าวมานะคะไอ้พิมพ์เลยบ่มีแนบ อ่านคือเฮาบ่มีนะคะเฮาเฮาสิเอาใส่เป็นแนบแม่นบ่ค่ะไอ้พิมพ์ก็เลยตัดสินใจว่า ในเมื่อเฮาแก้ไขชื่อบ่ได้นะคะ อ๋อ เอกสารการเปลี่ยนชื่อ แล้วก็เอกสารหย่าจริงๆ ไอ้พิมพ์น่ะอยากอยากแก้เป็นภาษาไทยซื่อๆไอ้พิมพ์ก็ไปกดตรงว่าแก้ไขชื่อแม่นบ่ค่ะ อ่าเขาเจ้าก็สิมีอ่าอัตโนมัติขึ้นมาเลยจ้ะ มีอัตโนมัติอ่าข้อความอัตโนมัติขึ้นมาให้เราอ่านเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าอ่าให้คุณแนบเอกสารอ่า อ่า การเปลี่ยนชื่อแล้วก็เอกสารการหย่า ไอ้พิมพ์บ่มีจักอย่างเนาะค่ะไอ้พิมพ์ก็เลยเอ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะเฮ็ดจั่งใดก็เปลี่ยนชื่อบ่ได้เนาะค่ะ ไอ้พิมพ์ก็เลยเอ้าแก้กลับคืนค่ะ แก้จากที่ ที่แก้เป็นภาษาไทยแล้ว แก้ ที่อยู่กลับคืนเป็นภาษาอังกฤษใหม่เบิด ก็เลยส่งไปใหม่ ส่งไปใหม่เนาะค่ะส่งไปใหม่ก็เลยคิดแล้วล่ะว่า ได้ก็ได้บ่ได้ก็ ก็คือบ่ได้เท่านั้นล่ะรอบนี้ไอ้พิมพ์ก็เลยตัดสินใจว่าเอ้า ที่จริงก็เสียดายค่ะเสียดายเพราะว่าเฮ็ดมาโดนเนาะตั้งสามปีเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่าเป็นแฟนค่ะเพื่อนๆค่ะสามปีเนาะ คันบ่ได้ก็ถือว่า อ่า สร้างผลงานไว้ อ่า เป็นวิทยาทานให้ ให้เพื่อนๆให้อ่าให้ คุณผู้ชมได้รับชมเป็นวิทยาทานกันแล้วกัน ก็เลยคิดว่าจั่งซี้ถ้าเราสร้างรายได้บ่ได้เนาะค่ะ อ่า ไอ้พิมพ์ก็เลย ตัดสินใจ เอ้า ส่งไปอีกรอบหนึ่งรอบที่สองก็เป็นภาษาอังกฤษคือเก่าคือเก่าทุกอย่างเลยค่ะก็ อืม ก็เลยได้กลับขึ้นมาแล้วค่ะ สองอาทิตย์ค่ะ ส่งไปใหม่ อ่า ก็เลยได้มาเป็น อันทางนี้เพิ่นสิเป็น Google AdSense เพิ่นมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เป็น Google AdSense เนาะค่ะ ตรงชื่อมันสิกลับเด้อค่ะ เพราะว่าพิมพ์ใส่กล่องหน้า อ่า ด้านหลังก็สิเป็น ด้านหลัง อ่า ด้านหน้า อ่า ด้านหน้าเนาะค่ะเนาะ เป็นชื่อเนาะค่ะ ชื่อ ชื่อที่อยู่ของเฮาล่ะค่ะ ชื่อที่อยู่ของเฮาบัดนี้ เพิ่นก็สิให้ตัด ให้ตัดรอบเนาะ มันก็สิเป็นเอกสาร เป็นเอกสารแผ่นเดียวแหมค่ะ ส่งมาแหม ก็สิให้ตัด ตัดออกมา เดี๋ยวเฮา เดี๋ยวพิมพ์จะตัดให้เบิ่งเลยค่ะ <laughs> ไอ้พิมพ์ ไอ้พิมพ์ได้มาสองมื้อแล้วค่ะ ก็เลยบ่ทันได้ตัดเนาะค่ะ ว่าเดี๋ยว อ่า มาเบิ่งพร้อมกันเนาะค่ะ กับคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่ะ ไอ้พิมพ์ใส่เวลาตัดก่อนค่ะ เพิ่นให้ตัดเพิ่นมีรอยปะ รอยปะให้ตัดตามนะคะ โอ้ย ไอ้พิมพ์ไอ้พิมพ์ถือว่าเป็นความภูมิใจนะคะ เป็นความภูมิใจ ที่ได้ ได้พินเนาะค่ะ พินจาก Google AdSense เนาะค่ะ เป็นความภูมิใจของเฮาเนาะ อ่า ครีเอเตอร์ทั้งหลายก็ ทุกคนก็คือต้องการ สิ่งนี้แหละค่ะ คือ คือเป้าหมายนะคะ เป้าหมาย เป้าหมายสุดท้ายของเฮาเนาะค่ะ เส้นชัยสุดท้ายของเฮาก็คือพินนี่แหละค่ะ ค่ะ ไอพิมพ์ก็ได้ตัดแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ หน้าตาเนาะค่ะเนาะ ตรงตรงนี้ก็คือ คือพินเนาะค่ะก็ไอพิมพ์ก็อันขอสงวนลิขสิทธิ์เนาะค่ะ ขอสงวนลิขสิทธิ์เนาะค่ะ คือให้เห็นว่าตรงนี้คือพินเนาะค่ะ ตรงนี้คือพิน อ่าก็สิเป็นเลข หกหลักค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นเลขหกหลัก ค่ะ ค่ะ เป็นเลขหกหลักเนาะค่ะ พินเฮา เพิ่นก็สิมีบอกเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีบอกว่า อ่า วิธีการลงชื่อเข้าใช้บัญชี AdSense อ่าไปที่การชำระเงินแล้วไปที่ตรวจสอบการยืนยัน ป้อนพินแล้วคลิกส่งเนาะค่ะเพิ่น เพิ่นสิมีวิธีเนาะค่ะเนาะ อ่าเพิ่นสิมีวิธีแนะนำเฮาให้เฮาคลิกส่งเนาะค่ะ มื้อนี้ไอ้พิมพ์ก็สิ คลิกส่งพินเนาะค่ะแต่ว่าสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอกค่ะ <laughs> สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งตอนคลิกส่งนี่สิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเอาเพียงแค่ เอาเอกสารเนาะค่ะเอกสารพิน อันว่าเป็นหน้าตาจังใดเนาะค่ะเนาะว่าเป็นหน้าตาจังใดมา มาให้อัน อันเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะอันครีเอเตอร์ที่ที่บ่ทันได้พินเนาะค่ะครีเอเตอร์ที่ที่บ่ทันได้พิน ก็ เอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะให้เป็นกำลังจิตกำลังใจเนาะค่ะเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ ให้มีอ่า ความเชื่อมั่นที่สิเฮ็ดต่อไปเนาะค่ะ อ่าเฮ็ดต่อไปเฮ็ดสร้างสรรค์ผลงานของเฮาต่อไปเนาะค่ะว่าเออ เฮาสิได้แน่นอนล่ะพินนี่ จังไอ้พิมพ์ตอนตอนที่เฮ็ดเนาะค่ะตอนที่พิมพ์เฮ็ดนั่น อืมพิมพ์จะเป็นคนที่ว่า อันว่าบ่กระตือรือร้นก็แม่นค่ะ คันว่าบ่กระตือรือร้นก็ว่าเอ้า ถึงเวลามันก็คือสิได้จั่งซี้แหมค่ะ ถึงเวลาก็คือสิได้ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ อ่ารุ่นที่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดทีหลังพิมพ์เขาเจ้า เขาเจ้าได้เร็วค่ะเขาเจ้า เขาเจ้าขยันเขาเจ้าได้เร็วไอ้พิมพ์ ภาระทางครอบครัวหลายเนาะค่ะภาระทางครอบครัวหลายก็ อ่าเฮ็ด YouTube นี่เป็น เป็นงานเสริมค่ะเป็นงานเสริม อ่าแล้วไอ้พิมพ์ก็มีงานหลักอยู่ อ่า ไอ้ไอ้พิมพ์พิมพ์ก็มีงานหลักอยู่เนาะค่ะเฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนาค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นงานหลัก อ่าบางที่ก็อยู่หน้างานพุ่นล่ะค่ะ มื้ออื่น มื้ออื่นไอ้พิมพ์ก็จะเอา เอารถไถไปดันไปดันนาค่ะ ปรับ อ่าปรับพื้นที่ใหม่เฮ็ดคันเฮ็ดคันนาใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวไอ้พิมพ์จะ คงจะได้เฮ็ดคลิปอ่ามาสู่คุณผู้ชมให้ได้รับชมเนาะค่ะ อ่าการดันให้หน้าเป็นจั่งใด เนาะค่ะเนาะก็คือสิแม่นคลิปต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้พิมพ์ก็ได้ เว้าทักทายคุณผู้ชมมาก็เป็นเวลาพอสมควรเนาะค่ะก็สิได้ขอลาคุณผู้ชมขอลาเพื่อนๆแฟนๆแฟนคลับทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะค่ะค่ะสุดท้ายนี้พิมพ์ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ จงปกปักรักษา อ่ามีความสุขการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ คุณผู้ชมคะรอดพ้นจากภยันตรายใด ๆ ทั้งปวงอ่าภัยพิบัติใด ๆ ทั้งปวงจงอย่าได้เกิดขึ้นกับแฟนๆอ่าเพื่อนๆแฟนคลับของพรีมทุกคนขอให้อ่ามีความสุขความเจริญนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้พรีมกาจะได้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ